หมดทุกคนเลยนะ เครื่องชามทุกคนเลยนะ คน พร้อมกันเลยนะ โอ้ยโอ้ยง่ายอยู่ง่ายอยู่ ทุกคน สายง่ายขึ้นนะทุกคนปลากดนี่ มีแต่ปลากดนะแต่ว่าบ่มีตัวใหญ่ทุกคนอาบน้ำมือคนน้อยเลย กราบทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน วันนี้มาแกล้งเบ็ดปลากดทุกคนเลยพอดีเอาลูกสาวครับสโมมาบ้านแล้วก็มาแกล้งเบ็ดมาพอดีเห็นชาวบ้านเขาแกล้ง เอาเลยเด้ตอดอีกแล้วได้ตัวนี้นะ นี่มาก็ได้สามตัวทุกคนนะก็ลงนะ ไล่ซื้อเยอะมากแล้วก็มาลองเบิ่งเยอะเพิ่น แต่ก็โอเคอยู่ทุกคนเยอะ เยอะหมักเยอะผสมเยอะผสมสั่งท่องกับผสมกับเยอะจักเยอะแนวหนึ่งนะทุกคน เยอะสองอย่างผสมกัน หากก็ได้สามตัวตอดดีอยู่นะแต่ว่า หากก็ลงทุกคนหากก็ลงไม้แรกกันได้สามตัวชาวบ้านเพิ่นก็ เพิ่นลงตะเหิงเติมนะ หลายๆแล้วเขาจะเอามาเยี่ยมมึงดู จกเอามาโชว์กล้องดู เห็นสองคนเบ็ดล่างเดียวหาคนละล่างรถ หาคนละล่างใช่ปะได้หลายเนาะ อ่าต่อ นะ มาแต่หึงเลยล่ะอันนี้นะ
ตั้งแต่แปดโมงพอดีแล้ว
แต่เป็นโมงเช้าพุ มาสองคนทุกคนนี่ คอยนี่ลุยสายเดียวนะ ตอดสมอยเลยสองหลางตอนเหมือนเมื่อกี้นี่ ของเจ้าเนี่ยเยี่ยมมาก่อนทุกคน นะก็ได้ปรากฏสามตัวนะ นะ ก็ได้สามตัวไม่จะใช้ซ้ำนี้ทุกคนเลย แต่ลูกมันนะ ตัวใหญ่ตอดบ้านหนึ่งเบสจะชัดกุ้นนะบ่ได้ทุกคนเลย มันวัดบติดนะ หลางนี้แหละ มันเฮ็ดเบ็ดดุ้งลงพุ่นเลยนะ ลงแถวนี้นะทุกคน ตอดเลยทุกคน กินหมดนะ ตอดตึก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  ฮะ อยู่คนนี้นะ บ่อยู่เลยทุกคน ตัวน้อยอะไรนะ เห็นแล้วทุกคนเห็นแล้วเห็นแล้วทุกคนดูเลยทุกคนดูเลยดูเลย ดูเลยนะนี่ เห็นแล้ว โอ้เดี๋ยวคอยพัดคนทุกคน โอ้ ห้องทุกคน เอาลงทุกคน เอ๊ะ ทีนี้ทุกคนเอ้ย พลาดแล้วทุกคนเลย มันห้องทุกคน ห้องแล้วเขานั่นไปปลดนะ ไปแล้วมันหลุดเลยทุกคนปลาตัวใหญ่นะเมื่อกี้นะ พลาดเลย อ่ะทุกคน ขึ้นมาหาวัดเทิงลงมึง แต่เขาเจ้าลงอยู่บนนั้นนะเห็นขั้นทุกคน นะมากับบ่าวภูมินะล้อมก้อนนี่ทุกคนมาแถวนี้นะ ย้ายขึ้นมาทางเทิงนะเพราะว่าวัดทางหลุมนี่ มันคนหลายทุกคนเจ้าจะกินหรือบ่กินนะปะลองเบิ่งทุกคน อ่ะเอาลงก้อนเลยทุกคน งัด อืม อืม ไปแล้วไม้หนึ่งทุกคนไม้ที่สองนะ หากินเฮาเม่แล้วทุกคนบัดนี้เพราะว่าเม่มาอยู่บ้านแล้วทุกคนลูกสาวก็เอามาเมื่อเช้านี้นะ แต่ตอนมาเราบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งทุกคนเพราะว่ากองมันสี่กองหน่วยหนึ่งสี่กองหน่วยสโมสี่ ก็เลยมาเลยนะ มา มาลงไม้หาปลาเฮ้อเม่หาเฮ้อลูกเต้ากินแล้วบัดนี้ มื้ออื่นได้ขึ้นป่าทุกคนเพราะว่ามื้อนี้ฟังเบิ่งลูกก่อนจะลูกให้ทุกคนเลยเพราะว่ามาบ้านเลยไม่เคยเอามาจะเคยได้มาพี่นะ งานเพิ่นให้ก็เลยบ่ทันขึ้นนะมื้อนี้นะตอนนี้ตอนเมื่อกี้นี่ทุกคน โอ้ตอดแต่เสียนะทุกคนบ่กินนะ บ่ทันได้กินทุกคน ตอดแต่เสียตัวนี้นะ มาแล้วทุกคนมาแล้วมาแล้ว นี่ ตัวบ่ใหญ่ทุกคน ตัวนี้น้อยทุกคนหาก็ได้ปลาสี่ห้าตัว ดูเลยทุกคนดู ดูเลย ทุกคน นี่เมื่อกี้นี่กองตกน้ำทุกคนเลย โอ้เกือบตายไปแล้วกองคนนี้ สายนี้ปากมือเจ็บเลยทุกคนมันเห่านะ นี่ หลังหนึ่งเอาลงหัน หลังนี้ลงนี้ทุกคน หลังนี้ได้สองตัวเลยอยู่นี่นะ อยู่เลย นี่ทุกคน เอาเลยทุกคน นี่มีแต่ไซส์ซ้ำนี้ทุกคนในไซส์บ่ใหญ่นะ ปลานี่ นี่ มีแต่ปานกลางทุกคนเลยนะบ่ใหญ่นะมีแต่ไซส์ปักมือเจ็บนะ ปักมือข้อนี้ นิ้วนี้เฮาครึ่งนึงนะทุกคนซ้ำนี้นะ ได้หลายตัวเลยทุกคนเลยปะเดี๋ยวเก็บก่อนทุกคน ไซส์ปักมือเจ็บนะสมัย แต่งแซ่บเลยทุกคนเห็นละเห็นละทุกคนลางนี้เห็นละนี่อยู่แล้วนะ ปลาได้ทุกคน วัดวน บ่อยู่ทุกคนโอ้เสียดายเด้ โอ้ทุกคนว่าบ่อยู่นะอยู่สินะตัวใหญ่เติมนะตัวนี้ นี่นี่ นี่ทุกคน ว่าบ่อยู่เด้ทุกคนเนี่ยอยู่อยู่ได้นะ ทีแรกค่อยว่าบ่อยู่ทุกคนเนี่ยอยู่อยู่ อยู่โอเคแล้ว โอ้อยู่นี่ได้สี่โตเลยทุกคน กัดดีอยู่ได้ทุกคนเยอะไล่ซื้อมาไหมนี่ เบิ้งเอาอีกก้อนทุกคนเลยทีแรกว่ากำลังว่าสีย้ายนะ มันกัดดีอยู่ทุกคนเลย ปลาเริ่มกัดแล้วแต่ว่าปลาตัวน้อยเท่าไรนะ กัดไปทุกคนย้ายบ้างนะลอกขึ้นเทิงมัน เลาะไปทุก วันนี้มากับบ่าวภูมิเพิ่นนะ มารอบนั้นกาได้หลายอยู่ทุกคนเลยว่างตัวนี้คนบ่ค่อยขึ้นมามันไกลทุกคนไกลบ้าน ว่างตัวนี้นะ อยู่อยู่อยู่ทุกคนอยู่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  สิวัดก่อนทุกคน สิวัดก่อนนะดัง โอ้ง่ายอยู่ง่ายอยู่ ทุกคน อืมสายง่ายขึ้นนะทุกคน สายเริ่มง่ายขึ้นนะ วัดโคท่านเนี่ยเฮาเบิ่งใช่ทุกคนพอแต่ย้ายมาเมื่อกี้นะก้อนเลยนะ พอดีปักมือนะสามีนะ สายปักมือนะ โอ้หมานไว้ทุกคน ตีลงเมิดแล้ววันนี้ทุกคนล้างเลยสิกินก้อนเฮ็ดเฮ็ดละ ล้างนี่ทุกคน ล้างนี่เฮ็ดนะนะท้อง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 ใช่นะ ถ้าเบิ่งนะ จากล้างเลยสิติดนะโอ้ล้างนี้ก็ตอดอ๋อล้างนี้ก็ตอดล้างนี้ก็ตอด แน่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 อยู่บ่อยู่บ่ บ่อยู่ฉันทุกคน โอ้โหโอ้โห เลยเป็นอยู่แล้ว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  ฮะป่าไม่แต่ไซส์ซ้ำนี้ไซส์พอดีแก่งทุกคนเลย นี่นะ ตอนนี้เพิ่น คือเดียวด้วย แล้วโอ้หลังมันกระติกหลังมันกระติก โอ้โห ฮะ สองลางติดแต่ว่าตัวน้อยทุกคนเลย โอเคอยู่ทุกคน นี่ป้าป่าน้อยนี่ทุกคนเห็นบ่เห็นบ่บ่ ตั้งยังย่อยเฉย เดี๋ยวค่อยสิเอาลงมองนี้นะแต่ว่าค่อยมานั่งอยู่ผมก่อน เห็นนะค่อยสินั่งอยู่นี่ทุกคนนะ เริ่มเลยนะ ทุกคน กำลังแกล้งมันมันนะ มาเบ็ดรุดทุกคนกลับเบ็ดกระเหทุกคน โอ้ หงย่างก้นหาดนะ กลับเบ็ดเห กำลังได้ป่าทุกคนเอ้ยเสียดายนะ นะป่านะทุกคน นะ กำลังเอาไม้น้ำไหลทุกคนโอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่เร็วเร็วเร็วอยู่แล้วอยู่แล้วโอ้ยอยู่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 ตัวใหญ่ตัวใหญ่ทุกคน โอ้บ่ง่ายปานใด นะ คน โอ้เสียดายเด้อทุกคนเอ้ย เบ็ดเฮนะ นะแต่ก็ได้ ยังแต่ไซส์ได้แต่หลังเดียวเบ็ดทำวันนี้นะ มาเลยนะทุกคน โอ้ไซส์นี่โอเคเลยไซส์นี่สวยอยู่ โอ้เสียดายทุกคนนะ ได้แกล้งแต่ลางเดียวนะเบ็ดเฮละ กำลังขึ้นมาเทิงนี่มีแต่ไม้เด็ดๆทุกคนเลย ทุกคน เห็นแล้วนะกลับลงไปหาทุกคนเลย กลับลงไปหาน้ำบ่เข้ามันก็เลยฟูน้ำไปค้างอยู่สลามพันเตอร์ทุกคน โอ้เลาะลงหานะเป้มันนะ หาดมีเชนพ่นทุกอย่างหาดนะ เกือบไปแล้วทุกคนเลย เกือบได้ไซส์ลางเดียวนะ กำลังมั่นมือนะทุกคนเลย ลอกขึ้นมาว่างเทิงนี่มันว่างง่ายทุกคน แต่มันเป็นแต่จะใช้ ลางเดียวบ่นะมันมีแต่จะใช้สองลางทุกคนเลย ว่างเด็ดว่างง่ายมัน ไปได้ละ แต่น้ำไหลทั้งเครื่องนี่นะ มันไหลลงมานะทุกคนป่านี่ไหลได้ว่างเทิงนี่นะทุกคนเพราะว่ามันมันเป็นว่างง่าย เฮาแล้วปล่อยทั้งหลุมมาก่อนนะทั้งหลุมนี่หาก็ได้ตัวเดียวทุกคนเลย ถือลางนึงสมอยวับแล้วนะเดี๋ยวค่อยสิย้ายขึ้นเทิงนะ สายยังไง ทุกคนลงไม้นี่นะมากับพุ่มได้ตัวใหญ่แท้นี้ทุกคน แต่ว่ามื้อนี้นี่ รอบนี้นี่ปลาไม่แต่กินตัวน้อยทุกคนเนี่ยมันมีตัวใหญ่นะ ต่อเลย ป้อนรอบก้อนเนี่ยที่มีป้อนกบเลยทุกคนรอบนี้นี่บปลาเลื่อนะ ตัวปานใดทุกคน ตัวน้อย ตัวน้อยกิน ก็ตบตบ <laughs> มันได้อยู่เลยทุกคนเลย เอาตั้งกล้อง คือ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 แล้วคือแล้วคือแล้ว คือแล้วคือแล้ว อ่า อืมหลุดแล้วทุกคน โอ้โห เบสไปพร้อมนะ โอ้ สองตัวทุกคนโดนล้างล้างล้างนี่กระโดดล้างนี่กระโดดล้างนี่กระโดด โอ้โห ทุกคน <laughs> โอ้ นี่ทุกคน ช่องล่างตีทุกคนเลย นะ ทางนี้กระโดดนะ โดนคูทุกคน โอ้มานมานเว้ยมานเว้ยทุกคน มานอีกแล้วนะมานอีกแล้วนะ นี่นี่ทางนี้ก็ทุกคน พอแต่เอาลงเดี๋ยวทุกคนเลยคอยท่านได้อันนั้นซ้ำ ปั่นเยอะอีกคนทุกคน สุดยอดนะ โอ้ กินดีอยู่วางนี่ ตัวใหญ่รุดทุกคนเอ้ยตัวซ้ำแหนนี่ทุกคน สายเบสรุดนี่ทุกคน โอ้ตัวใหญ่นี่เสียดายเด้อทุกคนนี้ตัวน้อยนะได้ตัวน้อยสี่ห้าตัวเลยลูกนี้นะ กินดีอยู่ด้วยทุกคนนะ ปลาก็ หลายตัวนะทุกคน เบิ่งไปทุกคนนะเครื่องคลองนะปลานะทุกคน โอเคนะทุกคนได้ปลาเครื่องคลองแล้วนะ โอ้หมายเด็ดๆทุกคนปลาเครื่องคลอง หาด้วย ตายทอดได้แล้วทอดได้แล้ว ลางดำทอดน้ำโคแบบโอ้โคกระดอแล้วทุกคน โคนะ โคเก้า อยู่แล้วทุกคน หลังนี้อยู่เลย ไปข้างล่างทุกคนนะ โอ้ง่ายอยู่ นี่ทุกคน ใส่ปลาคอย่อยนะ ทุกคน นะ สวยอยู่นะตัวนี้นะ เอาอีกแล้วทุกคน นะใส่น้อยตัวนี้ หมานอยู่ได้ทุกคนนี่ อยู่ละหลังทุกคน อยู่เลย นะใส่บัวใหญ่ทุกคน ตอดอยู่บนหลังนี่ กินเลิกเลยนะตัวนี้ ตอดเลย โอ้เห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นเห็นแล้วทุกคน โบอยู่ทุกคนเอากลับมาตบนี่อยู่นี่ทุกคน บางบ่อนก็ได้ปลาไปถ่ายเบิ่งทุกคนปลานี่ได้หลายเนี่ยทุกคนนี่นะ เขิงคลองทุกคนเห็นไหม นี่ทุกคนปลากดนี่ มีแต่ปลากดนะแต่ว่าบ่มีตัวใหญ่ทุกคนมีแต่ไซส์พอดีแกงนะทุกคน ถือว่าโอเคทุกคนได้เคิงคลองนะเดี๋ยวเฮาก็สีตัวอีกจักหน่อยก็มือเลยทุกคนมันนี่คำเลย เดี๋ยวทุกคนติดพร้อมกันเลยนะนี่ โอ้ติดพร้อมกันเลยทุกคน ตอนวัดแล้วบอดี้ถ่ายให้เบิ่งนะทุกคนป้อนลงมาแป๊บเดียวนะทุกคน ติดเลยนะสิเอาเลยทุกคน อืม อืม ไซส์กำลังสวยนะตัวนี้ เอ๊ะไปเฮ็ดตะมือเดี๋ยวได้ เจ็บได้ อืม อืม ตัวนี้ทุกคน ไซส์แบบกำลังสวยนะ เฮ็ดเฮ็ดตะมือเดี๋ยวได้ อ่ะทุกคน เมื่อนะบัดนี้ทุกคน ปลากับมาเบิ้งอี ตะเฮินทุกคนเลย ถือว่าได้หลายอยู่ได้ปลากับทุกคนได้เขิงคลองนะทุกคน นักนักซูนะแต่ว่าตัวน้อยทุกคนไซส์พอดีแกงนะ ไปเมื่อเบิ้งตะเฮินโต มันนี้ก็ซิเมอร์นะทุกคน มาเบิ้งตะเฮินเลย เมื่อพอเฮ็ดเพื่อนนะ อาบน้ำเมื่อคนน้อยเลย โอ้ย ไม่ได้ให้บ่นะกระตื้นดอก
ให้นั่นแหละตั้งแม่ตั้งแม่
เพราะมันมีอิ่มมันจะกิน
อืมกินเลยอิ่ม
กินละ
อิ่มแล้ว
ลูกเอามาดูหันตัวนั้นดำๆนี่ลูกอันเนี้ย
เบิ่งลูก
เอาลูกเอามาบ้านทุกคนเลย
ตัวนั้นแต้มหลายพูดเบิ่งได้นะจะซึมห้องผิวหนัง
ปลาก่อนนะ
โอ้
โอ้
หมดทุกคนเลยนะ เครื่องชามทุกคนเลยนะ
เกิงซ้ำลาย
เดี๋ยวปลากดนะนะ
ขี้ตา
ว้าวตัวใหญ่เลย
ขี้ตานี่
บ้าวตัวนี้คือมีไข่ลายเด้
ปลาเครื่องซ้ำทุกคน
บ่ได้เอาฟองน้ำมันนั้น้มาล้างอันนั้นให้มันเฮ้ยเนาะ
โอ หมานเด็ดทุกคน
แม่เวลาเช็ดหูมันนะนะ ยามมันเฮาหูเฮาตามันลูกเอ้ย ลูกสาวเอ้ย
เครื่องซ้ำปลานี่ก็ถือว่าโอเคนะทุกคนได้เครื่องซ้ำทุกคนเลย
อ่าเยอะ
อ่ะปลาประมาณสองสามโลแล้วทุกคนเลย มีแต่ไซส์ซ้ำนี้ทุกคนเลย
กินแล้วลูกปาน
มีแต่ลูกอันนี้นะ
แกงแล้วก็แกงเชื่อมะโบกก็กินเลย
ฮะทุกคน
อยู่บ้านกินกินน้ำพ่อแม่เลยนะ
มา ฮอดเทิดละนี่สโมกอะเอาลูกอำน้ำเขาก็แล้ว อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีพิลายทุกคนไปหาคิดป่าหาอยู่หากินมาเฮ้อสโมกกับลูกทุกคนเลย
อ่ะอยู่น้ำเท้าท่าอ่ะ แม่ลูกไปเอาเคิงให้ดาวก่อน เคิงมาสั่งมาเฮอใหม่นะแม่นะ
เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนทุกคนแล้วเลิกก็ขอขอบคุณใจทุกคนที่เข้ามาติดตามและชมเป็นกำลังใจให้นะ
แม่ก็คัดแหนละ
บ่ได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้เบิ่งซ้ำทุกคนเลย
จุ่มตั้งลูกก็
จบตั้งแล้วมันจะอยู่
หามาได้แล้วก็
แอนอะไร
เฮ็ดกินนำบัดนี้ มื้อแลงก่อนนะจึงเฮ็ดกิน
เลยเด้อ